If I had to live my life without you near me, days will all be empty. The nights will seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of,
การที่อยู่ถึงไม้
I'll never ask for more than your love.
เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไม่ใช่เรื่องง่าย
Nothing's gonna change my
เพราะสมัยนี้ต่างคนออกไปก็จะไปเจอปัญหาต่างๆ ซึ่งกลับมาบ้านก็อยากจะได้รับความสุขสงบ
the world may change.
เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่จะให้อยู่ตลอดรอดฝั่งได้ และเป็นเรียกว่าเป็นความมั่นคงของสังคมของประเทศชาติเนี่ยชีวิตครอบครัวต้องไม่แตกแยก
If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us.
ต้องแคร์ฝ่ายตรงข้าม
Like a guiding star,
เพราะว่าเขารวม1 บวก 1 เป็น 1 แล้ว
I'll be there
ต่อไปก็จะเป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ไปเรื่อยๆ
for you.
วันการดำเนินชีวิตตรงนี้มันก็
You don't have to change it.
เป็นเรื่องที่ ต้อง ใช้ความระมัดระวัง
I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you.
ได้ข่าวว่าบ้านนี้สาวสวย เลยจะพาหลานชายมาสู่ขอหน่อย เพื่อให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ไม่รู้จะอนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้หรือเปล่า
อนุญาตค่ะ
อ้าวอนุญาตก็ไปเลยสิพวกเรา
My love for you is gonna change
I love you
I love you ภาษาที่สองค่ะ
อะไรกันวอไอนี่ครับ
วอไอนี่อ่ะภาษาที่สาม
ภาษาที่สามเอาของหมู่บ้านแล้วนะครับเอาเปิ้ลฮักตั๋ว
เอาภาษาที่สี่
ภาษาที่สี่อะไรดีเนี่ย
ภาษากลาง
มีสลังเฮโย
เอาสุดท้ายปิดท้ายแบบเสียงดังๆฟังชัดเลยค่ะ
ภาษาไทยแล้วกันเนาะฉันรักเธอครับ
โอ้ยผ่านไหมคะ
ผ่านได้ค่ะ
ผ่านได้ค่ะพี่แขกขอส่ง
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love.
นะครับวันนี้
I
ได้ขออนุญาตได้นำสิ่งของเล็กๆน้อยๆสินสอดทองมั่นทั้งหลายนะครับมา เป็น ให้กับทาง คุณพ่อและก็คุณแม่
ฝากทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะช่วยดูแล หลานสาว เหมือนอย่างที่เราได้ดูแลเลี้ยงดูมานะคะ อย่างดีเราก็ทนุถนอมเลี้ยงดูทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็ทนุถนอมเจ้าบ่าวเลี้ยงดูมาก็ฝากช่วยดูแลด้วยค่ะ
And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, I don't pretend. Yeah. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Yeah. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
ทำงานเหมือนพ่อกับแม่นะลูกนะ ขยันซื่อสัตย์อดทนนะลูก แม่ก็พูดได้แค่นี้ค่ะ
'Cause it's only you,
บ้านหลังใหญ่รถคันโตเงินทอง
สองคนก็พอค่ะ
สองคนก็พอค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
Do the worst.
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby,
เพราะครอบครัวคือหัวใจสำคัญที่จะนำพาพวกเราก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ ขอให้ชีวิตสมรสก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และก็ยืนยาวตลอดไปตลอดไปตลอดไปขอบคุณครับ
ครูก็ขอให้เราทั้งสองท่านเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ ดูแลซึ่งกันและกันให้นานแล้วก็มีหลานให้ครูเร็วๆเนาะครับใช่ โย่ ใช่โย่ ใช่โย่
ก็ขอให้ลูกทั้งสองคนนะคะ มีความสุขอยู่ด้วยกันมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตใช้ชีวิต อยู่ ให้รักกันเหมือนวันแรกที่เรารักกัน
Now I can't let go, I'm in love with you, and now you know.
มันมีความรู้สึกตื้นตันเนาะ
I like the way you try so hard when you play ball with your friends. I like the way you hit the notes in every song you're shining.
ที่เขาค่อนข้างที่จะมีความใส่ใจในเรื่องบางอย่างที่เราแบบไม่ได้โฟกัสอะค่ะแล้วเขาก็แบบใส่ใจรายละเอียดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยดูแล take care ค่ะ
เขาจะนิสัยออกแนวเด็กๆเวลาเราดูแลเราก็จะดูแลเขาเหมือนเขาเป็นเขาเรียกว่าไงอะ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมี moment น่ารักของเขาเยอะ สัญญาว่าจะดูแลไปตลอดไปครับ
Any moment, always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. In a world devoid of life, you bring color.
รู้สึกว่าเราฝากชีวิตไว้กับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ แล้วก็จะรักกันดูแลกันตลอดไปค่ะ
In love with you, and now you know.
มากนะโอ้ยมีความสุขมากๆเลยลุงเลินและเจ้าภาพทุกคนมาจากลำปางขอให้มีความสุขเยอะๆ ประธานองคมนตรี